สวัสดีครับผม spin9 ครับคุณผู้ชมได้ยินคำว่ารถ EV กันจนเริ่มจะคุ้นหูกันแล้วใช่ไหมครับหลายบ้านเริ่มวางแผนกันแล้วนะครับว่ารถคันต่อไปที่เราจะซื้อจะใช้รถ EV นะครับหลายบ้านมีใช้อยู่ในครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเราเริ่มเห็นว่ารถหลายค่ายหลายยี่ห้อหลายรุ่นเริ่มที่จะผลิตออกมาเป็นรถ EV ที่มีความน่าสนใจนะครับและเราเองก็หวั่นไหวเหมือนกันนะครับที่จะอยากได้มันนะครับรวมถึงเราขับไปบนท้องถนนเริ่มเห็นนะครับว่าโอ้มีรถ EV เริ่มวิ่งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราขับไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเราขับผ่านที่จอดรถต่างๆเริ่มเห็นมีการเว้นช่องจอดให้สามารถชาร์จรถพลังงานไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับเทรนด์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกเลยละครับนี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับที่ฝั่งผู้ผลิตรถยนต์เองรวมถึงรัฐบาลแต่ละประเทศเองก็คุยกันนะครับว่าทำยังไงรถยนต์ที่มีพลังงานสะอาดมากขึ้นกว่าการใช้รถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงปกตินี้เนี่ยจะเริ่มเข้ามาทดแทนรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากกว่า 20 ประเทศนะครับประกาศแล้วว่าจะทำการเลิกขายรถที่สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้ภายในกรอบเวลา 10 ถึงประมาณ 30 ปีที่จะถึงนี้ซึ่งก็อีกไม่นานนักแล้วนะครับเรามีการประกาศเป้าหมายนะครับว่าจะมีตัวเลข 30 by 30 นะครับ 30% ของรถยนต์ใหม่ที่จะขายในปี 2030 จะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ดังนั้นรถยนต์ส่วนมากที่จะวิ่งบนท้องถนนในอนาคตอันใกล้นี้จะไม่ใช่รถที่เติมน้ำมันแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาให้คุณผู้ชมทุกคนรู้จักกับรถ EV หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นครับ ร่วมสนับสนุนข้อมูลการผลิตโดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย จริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยรู้จักกับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับและเราเองเนี่ยก็คุ้นเคยกับมันมากขึ้นจากรถไฮบริดประเภทต่างๆนะครับ Plug-in Hybrid หลากหลายรุ่นที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับหลายรุ่นที่เรารู้จักเนี่ยเริ่มเข้ามาขายถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยน่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะครับหรือยกตัวอย่าง Volvo เนี่ยที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับเป็นแบรนด์หนึ่งที่จริงจังกับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับเขาประกาศอย่างชัดเจนเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับว่าในปี 2019 นี้เนี่ยรถ Volvo ทุกรุ่นที่จะวางขายจะต้องมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ภายในนะครับภายในปี 2025 อีกไม่กี่ปีที่จะถึงนี้นะครับรถครึ่งหนึ่งของ Volvo เนี่ยจะเป็นพลังงานไฟฟ้า 100% หรือว่า BEV แบบนี้นะครับแล้วก็ภายในปี 2030 จะไม่มีรุ่นไหนเลยที่เติมน้ำมันได้ของ Volvo ที่จะออกมาวางขายเป็นรถใหม่นั่นเองนะครับหลายยี่ห้อมีทิศทางที่ใกล้เคียงกันนะครับมีการประกาศแล้วว่าภายในปีเท่าไหร่เท่าไหร่นี้เนี่ยเราจะกลายเป็นแบรนด์รถยนต์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% นั่นเองครับ ทีนี้รถพลังงานไฟฟ้า 100% หรือว่ารถ EV มันคืออะไรกันล่ะครับ เราดูจากภายนอกเนี่ยดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าคันไหนเป็นรถ EV ใช่ไหมครับ ดีไซน์ใกล้เคียงกันมากนะครับ ขนาดก็เหมือนกับรถที่เราคุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถเนี่ยแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ที่เราคุ้นเคยกันมานานนะครับ แน่นอนครับเราขับไปก็ต้องแวะเติมน้ำมันใช่ไหมครับ เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็เติมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลก็แล้วแต่ประเภทของรถยนต์นะครับ จากนั้นครับในตัวรถยนต์เองก็จะมีเครื่องยนต์ที่จะเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงตัวนั้นนะครับ สันดาปออกมาเป็นพลังงานขับเคลื่อนให้รถเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ โดยที่วิธีการนี้เนี่ยพอมีการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเกิดไอเสียหรือว่ามลพิษเกิดขึ้นปล่อยออกมาจากปากท่อไอเสียที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ แต่ว่าพอมาเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ EV เนี่ยอยากให้นึกภาพโทรศัพท์มือถือของเรานั่นแหละครับ จะต้องทำการเสียบชาร์จไฟใช่ไหมครับ มีการกักเก็บไฟอยู่ในแบตเตอรี่ของตัวรถยนต์นะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่นั่นแหละครับ ที่จะใช้ขับเคลื่อนรถคันนั้นให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ วิธีการนี้แน่นอนนะครับว่าไม่มีมลพิษ ไม่มีท่อไอเสียนะครับ ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดมากขึ้น แถมในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างสนุกสนาน มีอัตราเร่งที่ดีทัดเทียมกับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปหรือดีกว่ามากๆในหลายกรณีด้วยนะครับ ดังนั้นหลังจากนี้นะครับเราจะเห็นค่ายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นค่ายที่เราคุ้นเคยกันมานานหลายปี คุ้นชื่อคุ้นหูกันมานะครับ หรือแม้กระทั่งค่ายรถยนต์ค่ายใหม่ๆ เปิดตัวรถ EV เข้าสู่ตลาดกันอย่างมากมายมหาศาลเลยล่ะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับนอกเหนือจากพลังงานที่สะอาดมากขึ้นในรถ EV แล้วนะครับรถยนต์ที่เราคุ้นเคยกันมานานหลายปีที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยเวลาที่เราสตาร์ทรถหรือว่าขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันมีชิ้นส่วนที่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือที่เรียกว่า moving parts เนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ล้อนะครับที่หมุนเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับแต่ภายในมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่เต็มไปหมดนะครับทั้งลูกสูบกระบอกสูบต่างๆสายพานต่างๆนะครับที่จะต้องเคลื่อนที่นะครับมีชิ้นส่วนที่สามารถเคลื่อนไหวได้เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 2,000 กว่าชิ้นนะครับในรถยนต์สันดาปทั่วๆไปครับพอเราเปลี่ยนผ่านพลังงานเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีมาเป็นรถ EV ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวได้ขณะที่รถคันนี้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยจะลดลงจาก 2,000 กว่าชิ้นเหลือประมาณ 20 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับตัวเลขที่ลดลงมากมายมหาศาลนี้ส่งผลกับอะไรครับส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในการ maintenance หรือว่าการบำรุงดูแลรักษารถ EV นั่นเองนะครับไม่ต้องมีเครื่องยนต์ให้เราดูแลนะครับไม่ต้องมีน้ำมันเครื่องให้เราเปลี่ยนถ่ายตามระยะรอบการเปลี่ยนถ่ายที่เราคุ้นเคยกันว่าทุก 6 เดือนทุกกี่ปีทุกกี่หมื่นกิโลเมตรนะครับดังนั้นค่าใช้จ่ายในการ maintenance รถ EV เนี่ยถูกกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วๆไปอีกด้วยครับ ถึงแม้ว่าชิ้นส่วนในรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะมีน้อยลงนะครับจากรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วๆไปนะครับแต่หลายคนก็จะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นในตลาดนะครับเขายังมีหน้าตารูปร่างที่เหมือนกับรถยนต์ที่เราคุ้นเคยกันมานานใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วรูปทรงของรถยนต์ในลักษณะนี้เนี่ยถูกพิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามหลักการแอโรไดนามิกได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้นดีไซน์ของรถยนต์โดยภาพรวมแล้วเนี่ยจะยังคงมีหน้าตาหรือว่ารูปร่างที่ใกล้เคียงกับรถยนต์ที่เราคุ้นเคยกันมานานนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างออกไปนะครับที่เราสามารถสังเกตได้กับรถ EV ในตลาดหลายรุ่นเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยมีช่องดักอากาศหรือว่า Air Intake มากมายสักเท่าไหร่แล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมักจะปิดทึบในลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ตัวรถเองเนี่ยสามารถที่จะลู่ลมได้มากขึ้นกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วๆไปนะครับรวมถึงชิ้นส่วนพอมันน้อยลงเนี่ยพื้นที่ภายในฝากระโปรงหรือว่าห้องเครื่องตรงนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เยอะแยะเท่ากับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ปกติแล้วนะครับซึ่งทำให้รถ EV บางรุ่นในตลาดนะครับก็มีการดัดแปลงนะครับให้พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยที่ไม่ต้องเสียไปกับเครื่องยนต์หรือว่าชิ้นส่วนมากมายแล้วเนี่ยครับมาใช้เป็นที่เก็บของหรือว่าที่เก็บสัมภาระให้กับเจ้าของรถนั่นเองครับ แต่แน่นอนนะครับว่าการที่รถ EV ใช้แหล่งพลังงานที่แตกต่างจากรถยนต์ส่วนมากในท้องตลาดนะครับทำให้มีความยุ่งยากมากขึ้นในการใช้งานรถ EV ในระยะแรกของทุกๆประเทศทั่วโลกเลยครับนั่นคือการต้องการแหล่งพลังงานที่จะป้อนให้กับรถของเรานะครับถ้าเกิดเราไปนับจำนวนปั๊มน้ำมันครับมันมีอยู่แทบทุกที่จนเราไม่เคยจะต้องกังวลอะไรเลยนะครับสัดส่วนเฉลี่ยนะครับจำนวนปั๊มน้ำมันต่อจำนวนรถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ225ครับในขณะที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยยังมีจำนวนสถานีอัดประจุหรือว่าสถานีชาร์จไฟน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนของปั๊มน้ำมันครับซึ่งต้องไม่ลืมความจริงที่ว่าเราสามารถที่จะชาร์จรถ EV ของเราที่บ้านได้ทุกคืนนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเติมน้ำมันได้ด้วยตัวเองที่บ้านของเราครับปัจจุบันการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเกินกว่าครึ่งเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านนะครับไม่ใช่ที่สถานีชาร์จสาธารณะครับและเมื่อเรามีความจำเป็นต้องเดินทางไกลเราค่อยไปพึ่งพาสถานีอัดประจุที่สามารถชาร์จได้เร็วหรือว่า DC Quick Charge บนทางหลวงระหว่างจังหวัดนะครับที่ตอนนี้ในไทยเองก็มีจำนวนมากขึ้นพร้อมแผนขยายอีกหลายเท่าตัวและก็มีผู้ใช้บริการอยู่ไม่ขาดสายครับ แต่แน่นอนนะครับว่าการชาร์จไฟเนี่ยย่อมใช้เวลานานกว่าการเติมน้ำมันนะครับรูปแบบของสถานีชาร์จจึงอาจจะต้องมาในสถานที่ที่มีความเหมาะสมแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นตามห้างสรรพสินค้า community mall ร้านอาหารโรงพยาบาลหรือว่าโรงแรมจะเป็นแบบชาร์จช้าที่ใช้กระแส AC นะครับแต่ว่าจะมีจำนวนหลายช่องชาร์จครับหรือถ้าเกิดเป็นทางหลวงระหว่างจังหวัดก็จะเป็นสถานีที่สามารถชาร์จได้เร็วอาจจะตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันเลยก็ได้เพราะว่ามีร้านอาหารร้านสะดวกซื้อห้องน้ำฟาสต์ฟู้ดให้แวะพักระหว่างรอชาร์จครับรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นก็สามารถนั่งรอเปิดแอร์ในรถได้เช่นเดียวกัน พฤติกรรมการใช้งานและก็การวางแผนพลังงานรถ EV ก็อาจจะแตกต่างกับรถที่ใช้น้ำมันอยู่บ้างนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจรูปแบบพฤติกรรม ที่ตอนนี้ก็มีการนำเสนอการผ่านหน้าสื่อมากขึ้นอยู่แล้ว รถ EV เนี่ยนอกจากที่จะดีไซน์ข้างนอกใกล้เคียงกับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะครับ การขับขี่ภายในจริง ๆ แล้วก็ต่างกันไม่ได้มากสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ยังคงควบคุมด้วยพวงมาลัย มีแป้นคันเร่ง มีแป้นเบรกนะครับ คือลักษณะการขับขี่หรือว่าการปรับตัวเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนักเลยละครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆเนี่ยส่วนมากในรถ EV ก็จะใส่มาอย่างเต็มที่นะครับ สมกับเป็นรถในยุคใหม่ที่ทำออกมาวางขายให้พวกเรากันครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คนใช้รถ EV เนี่ยจะชื่นชอบมากเลยก็คือเราสามารถที่จะติดเครื่องเปิดแอร์เย็นๆแบบนี้ได้ แม้กระทั่งเราจอดอยู่ในอาคารนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปล่อยมลพิษออกมารบกวนคนที่อยู่ภายนอกนั่นเองครับ ทีนี้รถ EV เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดจริงหรอ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ผ่านเข้ามาในหัวใครหลายคนนะครับว่าแบบเอ๊ะไม่น่าจะจริงนะ เพราะว่าพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมานี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากแหล่งของพลังงานสะอาดก็ได้ ใช่อยู่ครับ เรื่องนี้เนี่ยก็มีส่วนจริงนะครับ แต่ว่าต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับว่าในแวดวงของรถ EV นี้เนี่ยเขามักจะใช้คำว่า zero tailpipe emission นะครับ นั่นก็คือมลพิษจากปลายท่อไอเสียของรถยนต์เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ หรือว่ามันไม่มีท่อไอเสียนั่นเองครับ แต่ว่าแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้าที่ป้อนเข้าสู่บ้านของเรา ที่จ่ายเข้ามาสู่เครื่องชาร์จรถยนต์ของเรา หรือแม้กระทั่งสถานีชาร์จสาธารณะต่างๆ นี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแหล่งพลังงานไฟฟ้าในประเทศนั้นๆ ในเมืองนั้นๆนะครับว่าผลิตออกมาจากแหล่งของพลังงานอะไรกันแน่นะครับ จริงๆ แล้วแหล่งของพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยยังพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ ยังพึ่งพาถ่านหินอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าก็มีทิศทางจากทางการไฟฟ้าเองเช่นเดียวกันนะครับว่าจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเข้าสู่พลังงานที่สะอาดมากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่อย่างน้อยนะครับบนท้องถนนที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะไปวิ่งอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับ หรือว่าจะไปอยู่ในเขตชุมชนเป็นหลักนี้เนี่ยก็จะช่วยลดมลพิษที่จะปล่อยจากปากท่อไอเสียได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองครับ หลายคนอาจจะเห็นว่ารถ EV ในวันนี้ราคาไม่ถูกเลยเนาะ ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องจริงอยู่นะครับ เมื่อดูจากเหตุผลทางด้าน Economy of Scale นะครับณวันนี้กำลังการผลิตของรถ EV รวมถึงความต้องการของรถ EV เนี่ยเมื่อเทียบกับรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปแล้วเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเทียบชั้นกันได้นะครับ แต่จากการสนับสนุนของภาครัฐไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างๆ ที่มีการสนับสนุนให้ใช้รถ EV กันมากขึ้น หรือกระแสความนิยมของรถ EV ที่ตอนนี้ผู้คนก็พูดถึงกันเยอะมากขึ้นทั่วโลกนะครับ เมื่อกำลังการผลิตเยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็จะทำให้ราคาของรถ EV เนี่ยจะอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันกันได้กับรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วๆไปอย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ถูกกว่าแล้วณวันนี้เนี่ยก็คือราคาค่า maintenance หรือว่าค่าบำรุงรักษาของรถ EV รวมถึงค่าใช้พลังงาน เมื่อเราเทียบกันว่าค่าใช้จ่ายต่อ 1 กิโลเมตรเนี่ยรถ EV ถูกกว่ารถสันดาปแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ารถ EV ในบางรูปแบบบางตัวถังอย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะมาทดแทนรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปได้อย่างสะดวกสบายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปมองตลาดรถยนต์ในภาพใหญ่นะครับรถ EV อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของความสะดวกสบายในการใช้งานสำหรับทุกๆคนนะครับยังขาดรถ EV ในหลายตัวถังมากพอสมควรเลยรถกระบะหรือว่ารถบรรทุกนะครับรถ Eco Car ไซส์เล็กๆหรือว่ารถสปอร์ตเปิดประทุนเท่ๆยังไม่ได้มีตัวเลือกที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% ให้เราเลือกณวันนี้สักเท่าไหร่นะครับรวมถึงยังไม่ได้มีแรงจูงใจทางด้านราคามากเพียงพออีกด้วยนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันและเราก็เห็นว่าการผลักดันจากทุกภาคส่วนเลยนะครับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐที่จะสนับสนุนให้การเกิดของรถ EV เนี่ยเกิดขึ้นได้ในประเทศของตัวเองเนี่ยมันมีทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะครับและในอนาคตอันใกล้เราจะได้เห็นเทคโนโลยีที่อยู่ในรถ EV ที่สามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้นชาร์จได้เร็วมากขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นตัวรถมีราคาถูกลงแล้วก็จะมีตัวเลือกของตัวถังรูปแบบต่างๆของรถ EV ให้เราเลือกใช้กันมากขึ้นกว่าในปัจจุบันอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมดูคลิปวิดีโอนี้จบน่าจะได้คำตอบอยู่ในใจบ้างแล้วนะครับว่ารถคันต่อไปที่เราจะซื้อเนี่ยจะซื้อเป็นรถ EV พลังงานไฟฟ้า 100% หรือเปล่าครับผมอู๋ spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ